สวัสดีเจ้า อ้ายเจ้า
เจ้า
วันนี้เราจะมาอู้มาจ๋ากันเรื่องวันเก้ากอง
อ๋อเจ้าวันเก้ากอง
นะเจ้าเนาะ ว่าความเป็นมาของวันเก้ากองอ่ะ มันเป็นมาจะได้อีนาเจ้าเนาะ
เจ้า
แล้วก็มีความสำคัญจะได้อีกอะกับคนเมืองของเฮาอีเนาะคนล้านนาของเฮาอีนะเจ้าเนาะ
เจ้า อ่าอ่า เจ้า เจ้าเจ้า เจ้า วันนี้ก่อนที่จะอู้ถึงวันเก้ากองขอเพิ่มเติม เทคนิคเนาะง่ายๆ เรื่องวันดีวันเสียวันแล้วของกรรมน้อยหนึ่งที่ว่าเกียง59เสียติดกับจานนี่นะ
เจ้า เจ้า
ขอเพิ่มเติมตรงนี้หน่อย
เจ้าได้เจ้า
เฮามาพอเนาะอันนี้เนาะเดือนเนาะ
เจ้า
เกียง59เนาะวันเสียก็คือติดกับจานนี่เนาะ
เจ้า
ยี่หกสิบเสียวันอังคารนี่เนาะ
เจ้า
วันอังคารหรือวันอังคารเนี่ย3 7 11พฤหัสเสาร์เนาะ
เจ้า
แล้วก็4 8 12พุธศุกร์
เจ้า
คือหลักในการจำง่ายๆ
เจ้า
เราจำอันแรกนี่ก่อน
เขียน
เกียง
ห้าเก้า
59เนาะ
เจ้า
ติดกับจันทร์พอเขาจำอันนี้แล้วเนี่ยต่อไปเดือนอื่นๆเราสามารถเขียนได้เลยเพราะเขาเขียนเกียง59เนาะเกียงแล้วอันที่2ก็จะเป็นเดือนยี่เนาะ
นี่
แล้วก็เดือน3เดือน 4มันก็คือ1
สามสี่
2 3 4เพราะเดือนเมืองนี่คือเกียงก็คือ1เนาะ
เจ้า เจ้า
ยี่ก็คือ2 3 4 แล้วพอได้5นี่แล้วเนาะก็5
เจ้า
6 7 8เห็นไหม
เจ้า
มันง่ายแล้วก็9 10 11 12 มันไล่กันมาเลยอ่ะ
อ่า เจ้า
ถ้าเขาจำเกียง59เนี่ยอันอื่นเขาก็ต่อได้เลย
เจ้า
ทีนี้เสียติดกับจันทร์เนาะต่อไปยี่หกสิบกับวันอังคารวันเดียว
อ่า อ่า
ต่อไปพอข้ามมาพุธศุกร์
อ่า
ข้ามมาหน่อยอันสุดท้ายเนี่ยเป็นพุธกับศุกร์ที่เหลือวันพุธก็เป็นพฤหัสเนี่ยแล้วก็วันศุกร์ก็เป็นวันเสาร์เนี่ย
อ่าจำง่าย
มันจะสลับกันน้อยเดียวตรงนี้น้อย
เจ้า
เพราะนั้นถ้าเขาจำนี่ติดจันทร์อังคารแล้วก็พุธศุกร์อันนี้เขาต้องไปจำแล้วมันก็เหลือพฤหัสกับเสาร์2วัน
เจ้า
อันนี้เป็นว่าไงเป็นเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับเนาะ
เจ้าจำง่ายดี
ฝากไว้ จำง่ายดีเนาะ
เกี่ยงห้าเก้าเสียติดกับจัน
ถ้าเขาจำอันเนี้ยต่อไปมัน อันอื่นก็คือจำง่ายละเขาก็ไล่มาเลยเนาะ
เจ้า ได้เลยเจ้า
เจ้าเจ้าโอเคเนาะ
อ่ะวันนี้
ตอนนี้เราจะมาอู้ถึงเรื่องวันเก้ากองแล้วเนาะ
เจ้า
วันเก้ากองเนี่ย เอา เรื่องย่อของมันเลย
เจ้า
ว่ามันมีที่มาเป็นยังไง
ไข่หู้เจ้า
มันมีตำราเรื่องเล่า
เกยแต่ได้ยินมาได้แต่ยังมาได้ฟังเป็นแต่เป็นว่ากำเตืออีกอะเจ้า
ตำนานเรื่องเล่า เจ้า อ๋อ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง เมียน่ะมีคนเดียว เมียเนี่ยมีคนเดียว มีผัวเจ็ดคน เมียเนี่ยเปิ้นเขาว่าชื่อนางว่านางสัปปะแจ๊ะ
เจ้า
สัปปะแจ๊ะสัปปะแจ๊ะนี่นะสัปปะแจ๊ะแจ๊ะเนี่ยแปลว่าเปียะนั่นแหละกำเมืองเนาะ
สัปปะ สัปปะแจะ
สัปปะแจ๊ะมีผัวอยู่เจ็ดคน บางตำนานบางเนี่ยเปิ้นก็บอกว่านางคนเนี้ยชื่อว่านางตัณหาหรอ
อ๋อ
ตัณหาตัณหาแปลว่าความอยากนะ
เจ้า
แต่ที่เปิ้นอู้กันนักที่สุดหรือใจนักสุดก็คือนางสัปปะแจ๊ะนี่นะ
เจ้าอันนี้คือกำล้านนา
กำล้านนาสัปปะแจ๊ะสัปปะแจ๊ะกำเมือง
กำเมือง กำเมืองเขาเนาะ อ๋อ
แจ๊ะเนาะ ผัวเจ็ดคนอ่ะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันคล้ายกันมีลักษณะเด่นก็คือ เนื้อเป็นป้าจายแล้วเนาะ
เจ้า
ผัวมันต้องเป็นป้าจาย แล้วก็หัวล้าน
เป็นพระเจ้า
หัวล้านเนี่ยหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกันพ่อไกลๆพ่อเมื่อคืนนี่มันคนเดียวกันหมดอะไอ้น่ะ หน้าตารูปร่างใกล้เคียงกัน มีผัวถึงเจ็ดคนก่อนนะนางนี่ถ้าจะ
ข้างเดียวนี่กะ
มาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ในวันเดียวนี่นะ
ไม่ใช่วันเดียวอยู่เป็นครอบครัวด้วยกันกะ
อ๋อครอบครัวเดียวกัน
ก็อยู่ด้วยกันบ้านหลังเดียวกันน่ะอยู่บ้านหลังเดียวกันเนี่ย
มีเจ็ดคน
มีเจ็ดคนเลยหมายว่าเปิ้นอาจจะบอกโอ้ละเอียดว่าจะอยู่บ้านหลังเดียวหรือหลายหลังเขาบอกแต่เปิ้นบอกว่าแต่อี
โอ้
เหมือนว่าอยู่ร่วมชายคาเดียวกันทีนี้มีวันหนึ่ง ผัวทั้งเจ็ดของนางเนี่ยก็มากินข้าวด้วยกันแกงก็มานั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ย
อ๋อ
นางแกงเฮ็ดฮื้อเป็นเฮ็ด เฮ็ดเนี่ยปรากฏว่ากินไปแล้วเนี่ย ผัวทั้งเจ็ดคนตายเพราะว่ากินเฮ็ด
อ๋อ
เพราะนั้นเรื่องนี้ สักเตื้อเปิ้นก็เลยอู้ชื่อเรื่องว่าหัวล้านเบื่อเห็ด หรือหัวล้านเห็ดเบื่อ
อ๋อ
เห็ดเบื่อคือเห็ดที่มันเป็นอย่างมันเป็นพิษ
เจ้า
ตายเลยกินเห็ดเบื่อแล้วตายกันหมดเจ็ดคนเลยนะนอนในเนี้ยปลึก
อ๋อ
นางสปาแจ้เนี่ยพอผัวตายเนี่ยเอาผัวไปเก็บไว้ในบ้านลากศพเข้าไปนอนในบ้านแล้วก็ปิดประตูไว้เนี่ย
เจ้า
ประมาณนั้นนะทีนี้นางก็อย่างไรอ่ะ นางก็จะ เสาะหาคนเอาศพผัวไปเผา
เจ้า
ก็คือบอกสัปเหร่อจะจ้างสัปเหร่อ
เจ้า
คนเรียก ก็ว่าสั่งเสียว่าให้เอาศพของผัวน่ะไปเผากำเนิดแล้วจะให้กล้าจ้างไงเนาะ
เจ้า
กล้าจ้างแล้วก็เวลาไปเผาน่ะให้พ่อเฝ้าดีๆเพราะว่าผัวเนี่ยก่อนจะตายเปิ้นบอกว่า เปิ้นจะลุก มาหา คือเปิ้นจะฟื้นไอ้เนาะเปิ้นจะฟื้นปิ๊กมาหาเพราะว่ายังฮักเมียอยู่อย่างกะ
เจ้า อื
คือระวังดีคือเฝ้าให้ดีจะเพื่อศพเนี่ยลุกมาได้อีเนาะ
ม เจ้า
เจ้าอย่างกะ แล้วก็สับเลอเอาศพไปเผาเนาะไปเผาทีละคนละคนละคน ทีนี้พอไปเผาปุ๊บเนี่ยนางสับเจ๊ก็สั่งไว้ว่าระวังศพมันลุกขึ้นมาได้เลย
อ้าว
พอสับเปลือเอาศพที่หนึ่งไปเผาแล้ว
เจ้า
นางก็ไปลากเอาศพที่สองมา
เจ้า
มันมีถึงเจ็ดศพกันเนาะ
เจ้า
นาง กล้าจ้างจะมีบ่มีอะไรอย่างก็เนี่ย บ่มีเงินจ้างก็เลยใช้วิธีแบบนี้ เป็นคนตุ๊กเหมือนกันเนี่ยนะ จากนั้น สัปเหร่อก็เอาศพไปเนี่ย เอาไปถึง6ศพก่อน เอาไปกำศพกำศพอ่ะเพราะนางนี่บอกว่าผัวเนี่ยตัวเก่าน่ะปิ๊กมา ปิ๊กมาโอ้ผัวน่ะปิ๊กมาเอาไปเผาแล้วบ่ใช่เผาสักกรรมเนี่ย
อ๋อ
บอกสัปเหร่อ เพราะว่าศพนี่มันหน้าตามันเหมือนกันคล้ายกันอ่ะ สัปเหร่อก็เอาไปกำคนกำคนโหเอาไปเผาแล้วเหรออยากยังปิ๊กมาแหมอยู่ปะเอาไปแหมอยาก จนครบ6ศพเอาไปนะทีนี้สัปเหร่อก็พูดง่ายๆฮะมิ่งกันเนาะ โคตรยิดตัวเองกันเนาะก็เข้าเผาแล้วมันไปลุกมาได้ยังไงเนาะ
อืม
พอถึงศพสุดท้ายเนี่ยก็เอาไปเผาละพอดีศพที่7ละเอาไปถึงศพที่7เอาไปละศพที่7เนี่ยไปเผา
ศพที่เจ็ด
พอเผาแล้วก็เฝ้าอยู่กลัวมันลุกนะเฝ้าวันนี้เฝ้าอย่างดีปรากฏว่าขณะนั้นเป็นแมลงละมันพอมืดแล้วมันวันค่ำมันเนาะมีคนเผาถ่านคนหนึ่ง หน้าตามอมแมมเสื้อก็เปื้อนเตียวมาแล้วมันก็มืดเนาะมืดซุ้มลุ้มเนี่ยเนาะ
อืม
พ่อมาหันที่แล้วก็ไปพ่อคนเผาถ่านตัวนี้ก็หัวล้านตัวเองอะพ่อไก่ๆโอ้
เจ้า
โหศพอันนี้มันลุกมาได้มันจะเตียวปีกบ้านแล้วนี่เนาะ
เจ้า
สัปเหร่อตัวนี้นะ ก็เกิดการต่อสู้กันระหว่าง คนเผาถ่านคนนี้กับสัปเหร่อเนี่ยตีกันเนี่ยเข้าไป เตะกันปั้มกันเนี่ยกัน
อ๋อ
ตีกันด้วยจะได้กับมัวแล้วก็สะเลสลัมวำไปก้นลงในกล่องไฟที่กำลังเผาศพไปแล้วคือเผาไปแล้วนะ
เจ้า
ลงไปในนี้กล่องไฟเนี่ยไหม้ตายด้วยกัน ตึงสัปเหร่อตึงคนเผาถ่านคนนี้ ก็ตายไปในกล่องไฟด้วย
อ๋อ
สรุปก็คือเอาศพไปเผา7ศพนะศพสุดท้ายนี่เฝ้าพอเฝ้าแล้วมีคนเผาถ่านเตียวกายมาก็เข้าใจผิดนะครับว่าศพเนี่ยมันลุกเตียวได้จะปิ๊กบ้าน
เจ้า
ก็เลยเข้าไปจะปั้มไปกับจะไปที่ไหนก็จะเอาไปเผานั่นแหละ คิดว่าเป็นศพแล้วเตียวได้
อ๋อแต่บ่แม่น
คนเผาถ่านมันก็ แต่ว่าแม่นเป็นคนเผาถ่าน
เจ้า
มันก็กลัวว่าศพจะปิ๊กคนเผาถ่านก็บ่ใจหรอกบ่ใจศพหรอกข้าบ่ใจศพข้าเป็นคนเผาถ่านหมอนี่ก็บอกฟังอย่างสัปเหร่อมันก็
อืม
ตึงบอกว่าตึงอาจจะโคตรอาจจะมิ่งอาจจะเหนื่อยแล้วเนี่ยมาได้กับมาแล้วสักเตื้อเนาะ
อ่า
เอาสรุปวันนั้นน่ะ ก็มีศพน่ะ เกิดขึ้นทั้งหมดกี่ศพ
เก้าศพ
9ศพก็คือ7เนาะ7 ก็คือ
เจ็ด
ผัวของนางสัปปะแจ๊
ผัวของนางสะปะแจ้
บวกแหม2ก็คือสัปเหร่อ
กับ
กับคนเผาถ่าน
คนเผาถ่านกลายเป็นเก้า
กลายเป็น9วันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันเก้ากองละก็เปรียบเสมือนว่ามีศพอ่ะ9ศพนอนกองกันตาย
อ๋อตีมามันเป็นจี้อี้กะ
แต่ก็เอาไปเผาไว้เนาะ ไปเผา 9 กองที่จริงก็คือ9ศพ
อ่าอ่าอ่า
วันนั้นมีป้าจายเนี่ยที่ตายอยู่9ศพ จากเปิ้ลฮ้องวันเก้ากองเก้ากอง
เข้าใจละ เคยได้ยินแต่ว่าวันเก้ากองแต่บ่ฮู้ว่าเอ๊ะ ความเป็นมามันเป็นจะได
กองก็คือ9ศพ
ความเป็นมาของวันเก้ากองมาจากไหนเนาะ
เจ้าเจ้า
อ๋อแล้วก็มีความสำคัญจะได้เนาะ
เจ้าเพราะนั้นคนล้านนาเราเนี่ย ก็เลยถือว่าวันเนี้ยเป็นวันตี้เหมาะสำหรับการไปเผาศพหรือเผาผี
เจ้า
วันเนี้ยนะ
เจ้า
บ่ดีเผาผีบ่ดีเผาถ่าน
อ้ายเจ้า
เจ้า
น้องใค่ฮู้อย่างนึ่งว่าวันเก้ากองนี่นะเจ้า เนี่ยหยังคนเมืองของเฮานี่นะ เปิ้นบ่นิยมเผาผี
อ๋อ เจ้าก็เหมือนตะกี้ในกะตี้เฮาอู้กั๋นแล้วเนาะก็คือในวันเนี้ยมีคนต๋ายกั๋นเถิงเก้าคนเนาะ
เจ้า เจ้า เจ้า
เจ็ดคนนี่ก็คือผัวสามีของนางสัปปะแจ๊ะนี่เนาะ
เจ้า
บวกแหมสองก็คือสัปเหร่อกับคนเผาถ่าน
เจ้า
รวมกั๋นเป๋นเก้าศพ ถือว่าต๋ายนักขนาด
เจ้า
เพราะฉะนั้นคนเมืองหรือคนล้านนาเนี่ยก็ถือว่าวันเนี้ยถ้าเกิดว่าเฮาไปเผาศพเผาผีวันเนี้ย มันจะขึด มันจะจา มันจะเป๋นอาถรรพ์
เจ้า
อาจจะทำให้คนในหมู่บ้านนั้นชุมชนนั้นต๋ายเพิ่มขึ้น แทนที่จะมีศพเดียวตี้วันไปเผาวันนั้น
เจ้า
มันอาจจะเป๋นศพตี้สอง ตี้สาม ตี้สี่ ตี้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นักขึ้นกั๋นไปอะเจ้า
เจ้า
อันนี้เปิ้นก็เลยบ่เผาผีในวันนี้เจ้า
เจ้า
บ่เผาศพในวันนี้ เลี่ยงไปเนาะ
เจ้า
เจ้า นี่ก็เป๋นตี้มาของมัน
เจ้า
ตี้ว่าอย่างคนเมืองบ่เผาผีเผาศพในวันเก้ากอง เจ้า มันกองกั๋นกะลึบเนี่ยเนาะ
เจ้า
เออ มันจะนักขึ้นนักขึ้นติ๊กๆ
เข้าใจ๋ละเจ้า
เจ้า
เข้าใจ๋ละเจ้า
เพราะฉะนั้นถ้าเป๋นวันเก้ากองเนี่ย มันก็แน่นอนชัดเจนเนาะ
เจ้า
ถ้าเฮาไปก่อวันเก้ากองเลย เปิ้นก็จะบ่เอาเผาศพเผาผีละ หรือวันเสียเปิ้นก็จะบ่ทำงานมงคลต๋ามตี้เฮาอู้กั๋นเนาะเกียงห้าเก้าเสียตี้กับจันทร์
แม่น
อันนี้แน่นอน เอียกะ
แต่สำหรับคนตี้บ่ถือ
ก็ต้อง คนตี้บ่ถือก็อาจจะเป๋นคนต่างชาติ คนภาคอื่น เปิ้นก็เยียะไปต๋ามความเชื่อของเปิ้น
ใช่
มันก็ต๋ามนั้นเนาะ อันนี้คือเฮาคนล้านนา เฮาก็ถือต๋ามนี้
เจื้อหื้อน้อยก็จะได้สบายใจ๋
เจ้า
เนาะ
เจ้า
จะได้สบายใจ๋แล้วก็อุ่นใจ๋อะเยียะหยังก็เหมือนกับแบบ
เจ้า
มันโล่งดีละ แต่ถ้าเฮาบ่เจื้อหื้อเลยมันก็เหมือนบ่ม่วนใจ๋หื้อน้อยนึ่ง
คือพอดีเฮามาอยู่กับคนส่วนใหญ่เนาะคือพี่น้องล้านนาคือบ้านเฮาแหละ
ใช่
เพราะฉะนั้นเมื่อส่วนใหญ่เปิ้นยึดถือเปิ้นเห็นเป๋นแนวนั้น มันก็จะไปเดียวกั๋น
แม่นเจ้า
ถ้าเกิดเฮาเยียะไปแล้ว เปิ้นว่า โอ้ วันนี้มันเสีย เปิ้นก็จะอาจจะมาจ้วยมาผ่อมาหยังมาจ้วยกั๋น
เจ้า แม่นเจ้า
เนาะ ทีนี้ถ้าเป๋นวันอื่นๆ ถ้าเป๋นกิจก๋านงานอื่นๆ น่ะ ตี้นอกเหนือจากตี้ว่าของวันเก้ากองกับวันเสียต๋ามนี้แล้วเนาะ
เจ้า
เกียงห้าเก้าเสียตี้กับจันทร์นี่นะ
เจ้า
เรื่องวันอื่นๆ ตี้เฮาจะทำก๋านทำงานอื่นๆ น่ะ ก็อยากจะฝากหลักข้อคิดไว้
เจ้า
เอาเวลาเอาไปใจ๊ ถ้าเป๋นเรื่องอื่นเนาะ
เจ้า
มีอยู่สักสี่ข้อเนาะ
เจ้า
เจ้า อันตี้นึ่งก็คือ ถ้าเป๋นเรื่องบ่เร่งด่วนเนี่ย เรื่องบ่เร่งด่วน เฮาก็ บ่ต้องฟั่งเยียะเตื้อ เฮาดูความพร้อมของเฮา เงินพร้อมก่อ คนจะมาจ้วยพร้อมก่อ
เจ้า
ฝนฟ้าตกไปจะได้พ่อง อย่างเฮาจะไปตัดผมเนี่ย ถ้ารอได้ก็รอช่างตัดผมเปิ้นบ่มาเตื้อก็รอวันสองวันก็บ่เป๋นหยัง แต่ถ้าด่วนเนาะ มันต้องตัดละ ก็ต้องไปตัดน่ะ
เจ้า
เขาดูว่าด่วนบ่ด่วน ถ้าด่วนก็ต้องไปตัด ไปหาร้านอื่นนี่เนาะ สอง ถ้าเป๋นเรื่องสำคัญ อันนี้รอบ่ได้ ก็ต้องมาก่อนละ มันก็ต้องรีบทำอะ เช่นว่าจะไปสมัครเฮียนอี้เนาะ แม่นก่อ จะไปโรงเรียนเนี่ย หรือว่าต้องไปสอบอย่างเงี้ย มันบ่ต้องผ่อฤกษ์ยามละ เฮาก็เอาต๋ามเปิ้นก๋ำหนดหื้อเลย ต๋ามตารางสอบ ต๋ามอย่างตี้เปิ้นนัดเฮาเนี่ย เปิ้นนัดหื้อไปสมัครงานเนี่ย เฮาก็ต้องไปต๋ามนั้นละ บ่ต้องมาผ่อแล้ววันดีวันเสีย บริษัทเปิ้นบ่ได้สนตรงนั้นเนี่ย วันนี้วันดีวันเสีย บ่ดีไปสมัครงานเต๊อะเน่อ มันบ่ใจ้ เพราะมันบ่เกี่ยวกับปฏิทินล้านนาเฮาอย่าง เนาะ
เจ้า
ต่อไปเรื่องตี้สาม เรื่องคอขาดบาดต๋าย อย่างอี้เยียะไปเต๊อะ มันจะเป๋นวันหยังก็ต้องเยียะ เช่น เจ็บป่วยบ่สบายอะ รถอะหยังก่อ รถ 1669 มันก็ต้องมาแล้ว มันต้องมารอฤกษ์แล้ว โอ้ อันนี้วันเสียบ่ดี บ่ดีไปฮับจ้วยคนป่วยฉุกเฉินเน่ออะ อันนี้เรื่องคอขาดบาดต๋าย ต้องไปละ
เจ้า
แม่นก่อ
เจ้า
เรื่องคอขาดบาดต๋าย เรื่องตี้อี้ อันนี้มันต้องไปหาฤกษ์มาละเนาะ เรื่องสำคัญ แบบเร่งด่วนตี้ว่าต้องเอาความปลอดภัยมาก่อน วันนี้เฮาเป๋นหนี้เปิ้นเนี่ย เฮาจะบ่ใซ้อี้เนาะ ถ้าบ่ใซ้เป๋นใดอะ เปิ้นก็ต้องมาทวงหนี้ ดอกเบี้ยต้องขึ้นเนี่ย มันก็ต้องไปจ่ายเปิ้นละอะ จ่ายน้อยหน่อยก็มันต้องเป๋นหนี้เปิ้นนัก ดอกเบี้ยก็บ่ขึ้นเนี่ย จะมารอว่าวันดีก่อนก้อยไป เนี่ยมันบ่ใจ้เนาะ
เจ้า
เรื่องคอขาดบาดต๋ายเนาะ เป๋นไส้ติ่งเนี่ย ไส้ติ่งจะแตกในต๊องเลยอะ มันก็ต้องฟั่งไปหาหมอ มารอฤกษ์ดียามดีจะใด หมอเปิ้นบ่ได้กึ๊ดนะ เปิ้นเอาคนป่วยไว้ก่อน เรื่องคอขาดบาดต๋าย ต่อไปเรื่องสุดท้าย เรื่องตี้สี่คือเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ตี้เฮาจะทำหื้อตั๋วเก่า ความดีทุกอย่างอะเนาะ
เจ้า
อันนี้บ่มีฤกษ์บ่มียาม ทำได้ตลอดเวลา
เจ้า
ต้องรีบทำ คนเฮาควรจะทำเรื่องดีๆ นะ โอ้ วันนี้วันเสีย เฮาบ่ทำดีเตื้อ บ่ไปไหว้ป้อไหว้แม่เตื้อ บ่ไปอะหยังทำบุญ บ่ไปวัดเตื้อ มันบ่มี เฮาไปทำบุญทำหยังไปได้กู้วันเลย
เจ้า
ขนาดในงานศพยังมีก๋านทำบุญเนาะ อุทิศบุญกุศลส่งหื้อผู้ล่วงลับเนี่ย มันเนี่ยเรื่องดีๆ เพราะฉะนั้นก็อยากฝากข้อคิดว่า ตึงวันเนี่ยมันเป๋นวันดีหมดอะ ถ้าเฮาทำความดี
เจ้า
วันไหนก็ดีกู้วันนะ
เจ้า
มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะมืดจะค่ำจะแจ้งจะเป๋นอย่าง ตึงวันมันตึงดีหมด ถ้าเฮาทำความดี คือความดีข้อตี้สี่เนี่ยมันทำได้กู้วัน
เจ้า
แล้วก็แม้ว่าวันนั้นน่ะจะเป๋นวันบ่ดี หรือวันดีสุดๆ ถ้าเฮาเยียะบ่ดีนะ มันหื้อผลเหมือนกั๋นนะ มันก็วุ่นวะวุ่นวาย แม่นก่อ
เจ้า แม่น
บางคนจื้อจะดีเนาะ
เจ้า
ไปเยียะของบ่ดีอะ
เจ้า
ไปอยู่ในคอกในคุกในตารางอะหยังสะปะสะเปดเนาะ
เจ้า
กิ๋นเหล้าเมาก็ขี่รถไปโจนเปิ้นน่ะ วันนั้นก็วันจะดีนะ เฮากึ๊ดเถิงคนทั้งหมดทั้งส่วนใหญ่อะ บางคนน่ะเนาะ แต่งงานกั๋นวันวาเลนไทน์เนาะ ไปจดทะเบียนกั๋นจะดีน่ะ วันจะหย่าเนี่ยบ่เลือกสักวันนะ อย่า เจ้า ตี๋กั๋นบุบกั๋นเนี่ย นะ หันก่อ ไปจดทะเบียนกั๋นจะดีอะ มันบ่ได้เรื่องอะ เพราะฉะนั้น ถ้าเฮาทำดีแล้ว เฮาทำได้กู้วันเลยเนาะ ในเดือนที่ 4 เจ้า
จะมีหยังเพิ่มแหมก่อเจ้า หรือว่าจะใด
อ๋อ ก็คงจะมีเพิ่มแหมน้อยเดียวเนาะเพิ่มว่า
เจ้า
ถ้าเอากรณีคนตี้เฮาเป๋นคนพุทธเนี่ยเนาะ
เจ้า
พระพุทธเจ้าเปิ้นได้บอกไว้ว่า ฤกษ์ดียามดีเนี่ย บ่มีผลอะหยัง ดวงดาวตี้อยู่บนฟ้าเนี่ย บ่เกี่ยวข้องกับก๋านทำดีของเฮา
เจ้า
หื้อเฮาเป๋นตี้เปิ้งของตั๋วเก่า
เจ้า
ขอว่าเฮาทำดีเต๊อะ ฤกษ์ยามอะหยังต่างๆ บ่มีผลต่อชีวิตเฮา แต่เฮาก็บ่ควรจะประมาทเวลาทำอะหยัง บ่ใจ้ว่าบ่กึ๊ดบ่ฟังอะหยังว่าจะทำเลย เฮาก็ต้องดูความพร้อมในทุกๆ ด้านเนาะ
เจ้า
ว่า อันนี้มันพร้อมก่อบ่พร้อม ถ้ามันติดขัดก็ปรึกษาผู้รู้ คืออย่างเช่นว่าเฮาจะไปตัดผมน่ะ เฮาจะไปซื้อของนะ เฮาต้องมีเงิน เฮาต้องเตรียมเนาะ จะซื้อรถอะ มันบ่ใจ้ว่านับได้ได้ไปเอา มันก็ต้องเตรียมว่าจะเอาจอดตี้ไหน จะเอาไว้ตี้ไหน อย่าง
เจ้า
มันก็ต้องผ่อความพร้อมอื่นๆ
เจ้า
คือมีหลักของเหตุและผลประกอบเสมอ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ถ้าเฮาทำดีเนี่ย บ่ต้องมีฤกษ์ยาม ฤกษ์ยามบ่มีผลอะหยัง เจ้า
เจ้า
ทุกอย่างอยู่ตี้เฮาทำ อย่างก็ตี้เปิ้นอู้กั๋นน่ะ ดีชั่วอยู่ตี้ตั๋วเฮาทำเนาะ
เจ้า
สูงต่ำอยู่ตี้เฮาทำตั๋วอะ
เจ้า
จ๋ำได้เนาะ
จ๋ำได้ เจ้า
นะ มันก็คือหลักเดียวของพระพุทธศาสนาของเฮาพระพุทธเจ้าได้บอกไว้เจ้า
เจ้า งั้นวันนี้เฮาก็ต้องจบกั๋นไปเต้าอี้ก่อน
เจ้า
เดี๋ยวคราวหน้าเฮาก็จะมาอู้เถิงเรื่องต่อไปแหม
เจ้า ต่อไปแหม เจ้า ก็ว่ากั๋น
ก็ว่ากั๋นแหมกำว่าจะเป๋นเรื่องหยังเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้า อันวันนี้ขอลากั๋นไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
เจ้า